เพื่อกินกุ้งเต้นได้พ่อใหญ่นี่
โคโยตี้
กุ้งโคโยตี้
นะ
จะมากับไผครั้งแรกอ่ะ
มากับเจ้าเลยตัว
แม่นบอ คือจำทางบ่ได้แต่ว่ามาครั้งแรกอ่ะ
ขอเมนูหน่อยครับไป นั่งมาเราสั่งกับข้าวไปก่อน
สั่งกับข้าวมาไว้กินก่อน
สั่งอาหารไว้ก่อนค่ะ
อ๋อเนี่ยมันจะมีโต๊ะกับเสื่อเนี่ยมนลงมน
นี่นั่งข้างบนนี่ข้างบนนี่
บนนี่แหละฮะ
นั่งด้านบนนี่แหละ มินเห็นน้ำหรือยังคะ ไปกลับบ้านกัน
นี่ ว่าไง พร้อมยังลูก โน่นน่ะ พี่น้ำมนต์พร้อมละ พี่น้ำมนต์พร้อมละ พร้อมแล้วพร้อมแล้ว พร้อมนอน
จะกลับแล้วเหรอ
ก่อนนะรอก่อนนะอย่าเพิ่ง
ใจเย็นใจเย็นไปรุ่น ใจเย็น
ไหน นี่เหรอวัยรุ่น วัยรุ่นน้อย
เอาใครจะสั่งอะไรก็สั่งเลย สั่งเส้นสองชุด เอาอีกไหม ข้าวผัดกุ้งใช่ไหมลูก
ข้าวผัดอีกอ่ะ
ข้าวผัดกุ้ง
โอ้ ถ้ากินไปตอนนี้อ้วกเลยนะ
ข้าวผัดแบบใหญ่นะลูกเนาะจะได้กินกันหลาย
เปรี้ยวเปรี้ยวเปรี้ยว
พยักหน้า
พยักหน้ารู้เรื่องอ่ะไอ้นี่สนใจไอ้นี่สนใจ
ใส่เสื้อเหมือนกันนี่ใช่ไหม
เสือ เสือไม่หิวบ่เสือหิว
บ่ว่าชีวิตเฮาสิเจออีหยังมา สิยากสิลำบากปานใดก็ซาม กินเบียร์ก่อน
เฮ้ย
เสือหิวแสงบอก
แล้วแต่
ถามว่าหิวอะไร
สั่งของอย่าง ข้าวผัดกับกุ้ง ยำสั่งยำ
จะเล่นแล้วเหรอ
ที่อะไรครับ อ๋อสั่งไว้
ส้มตำหิวแล้วค่อยสั่ง
เอาพวกไก่ทอดให้ร้านนั้นไปเด้อปีกไก่ทอดมีเปล่า เออ ไว้ให้เด็กน้อยกินนะ ข้าวผัดปีกไก่ทอดนี่ยังกันนะ พร้อมยัง จะเอาโซฟาไหม จัดเลยโซฟาเราสี่คนเนี่ยเอา
เอาโซฟาอันแรกนะ
จ่าเอ็ม ไอ้นี่แล้วก็จ่าเอ็มแล้วก็น้องน้ำมนต์ นั่งโซฟาเราเลย นี่ไงโซฟาเนี่ย แบบคือแบบเก็บคิงอ่ะ
เราจะกินเบียร์นะจ๊ะ
อะไรกิน
นี่
โอ้โหผมไม่กินผมไม่กิน
เอาโซฟาก่อนคุณน็อกเลยนะพี่
จิโกยังไม่เคยโซฟา
ที่สามเลยเหรอ
โซฟานี่ผมตีลังกาเลยนะ
ฮะ
มากินเบียร์สิงห์นี่เลยเหรอ
ความจริงอ่ะ
วายธรรมดาซะที่ไหนล่ะ
ไม่ค่อยกล้า
บ่แม่นได้ลุงลงรถมาส่วนข่อยไหม
รุนแรงมากโซฟารุนแรงมาก
ไอชิดไอชิดมาตัดมาสกิดนะเออไอ้บ่ได้ขับรถนะกลางสิ
ได้ฮะ
เออ
ได้หมดเลย
เออเอาปีกไก่ทอด
อยู่แค่ว่าจะทนรอดหรือเปล่า เหมือนกระแทกอะไรสักอย่างเนี่ย
เออ
แรงมาก
ถ้า
น้ำมนต์เคยนะ
เราต้อง
โอ้ยต้องเกาะเก่งหน้าท้องอีกต่างหาก
ใช่
ไม่งั้นปิว
เก่ง
ล่วงทุกคนไหมตอนมารอบก่อนอ่ะ
ร่วง
ทุกคน
ไม่มีใครรอดเลย
ไม่ คือเขาจะพลิก
ไอ้ถ้า
เขาจะพลิกโซฟาเลย
อย่างนี้ไหมถ้ามีคนรอดเราจะมีรางวัล
เขาจะเอาเชือกอะมาข้างล่าง
ไม่ตกไม่หล่น
โซฟาเขาจะดึง
คือโซฟามันจะพลิกเลย ลงหมด
เขาแบบว่ายังไงมันก็ลงเพราะว่าเขาจะเอาเชือกเอา
ไม่มีใครรอด ไม่มีใครรอด
อ๋อดึงให้มันเงียนขึ้นอย่างนี้นะ
ใช่ปึ๊บเลยผมมาตีลังกาแล้วก็ตกมาที่เดิม รอดไปไม่โดนน้ำ
เดี๋ยวมีประกันไหมครับทำประกันก่อน
ตอนนั้นนี่คือจำแบบจำขึ้นใจเลย
ถามหาประกันเลย
แบบผมบอกเลยว่าผมเล่นรอบเดียวพอ
ทำไมอ่ะ
แรงไง
มันแรงกว่า banana boat ไง banana boat แค่พลิกอะ แต่อันนี้แบบมันบุ๊บเลย
ผมโดนบาน่าบน
เงียนขึ้นอย่างนี้เลยเหรอ
ตอนนั้นมีใครวะ มีจ่าเอ็มจ่าอาร์ต
แล้วก็ผม
ไอ้นี่แล้วก็พี่แล้วก็พี่เหน่ง สี่ห้าคนขึ้นไป
พี่เสือเปล่า
พี่เหน่งพี่เหน่ง เพราะว่าพี่นั่งทับพี่เหน่ง <laughs> มันพลิกจนนั่งทับพี่เหน่ง
ใส่เสื้อก่อนนะคะ
หนักจริงๆตอนนั้นหนักจริงๆ
พร้อมแล้วพร้อมแล้ว
เล่นโซฟาปุ๊บเล่นอื่นต่อไม่ไหวเลยอะ น็อกแล้วอ่ะตัว
เอาไปขี่เรือบินไหมอะ
ผมว่าจะขี่เรือบินวันนี้ขี่เรือบิน กลับบ้านหน้าโบ๊ทพอโซฟามันรุนแรงเกินไป
เอาดิโซฟาเลยดิเอาโซฟาก่อนเลย
มันจะน็อก
ต้องเอาไปไหม
มันมีแผลจริงๆนะเล่นได้เล่นแผลจริงนะโซฟา
น้องอ้อเล่นอะไรลูก รอบที่แล้วน้องอ้อเล่น banana boat ไม่ใช่เหรอ เด็กๆขึ้น banana boat อยู่รอบที่แล้ว
ธรรมดา
อ๋อน้องไม่ได้ขึ้นเหรอ อ๋อ
ขึ้นเปล่า
วันนี้ขึ้นมา แต่บอกให้เขาไม่ต้องพลิกไง เพราะว่าเขาก่อนนี่เด็ก ๆ ขึ้นไม่ให้เขาพลิกก็คือแค่วิ่งเล่นวิ่งเบาๆ เออ
บานาน่าโบน้องไม่ได้เล่น
น้องน้องอ้อนั่งอะไร
ค้างคาวบินอ่ะ
ไม่แน่ใจอ่ะน้องนั่งไปกับยายฮันนี่
ก็นั่นแหละ banana boat อะลูก
บินไหมล่ะอยากบินไหม ขึ้นค้างคาว
ลอยเลยนะบินเลยนะ
พี่โอ
บินบินบินกับพี่น้ำมนต์บินกับพี่น้ำมนต์ไหม
พี่เคยบินเลยนะ
โอ้ชุดว่ายน้ำไป
ขึ้นไม่สูงหรอกลงมาแรง
อยากเล่นลงไปเล่นก่อนก็ได้ลูกไป
เมื่อ
เอากระเป๋าวางไว้เนี่ยนะ
ไปแล้วลงแล้ว
ไหนพี่หมิวไปไหนอ่ะ อ๋อพี่หมิว นอนไป ไป เออไปเล่นกับน้องก็ได้ถอดรองเท้าไว้นี่ก็ได้ลูก รองเท้าถอดไว้นี่
ยางน้องเนี่ยเก้าห่วงยางให้ลูกนะ
น้องเอาห่วงยางไปด้วยเปล่าลูก
ยางมาด้วยลูกนะ ไอเสือเสือเอาห่วงยางให้เด็กด้วยไอเปรี้ยว
เปรี้ยวไอ้แน่น
เอาไปให้ลูกนะ ไปให้เดี๋ยวภาพมันออกไป
เดี๋ยวมันสิไปญาติกัน
ได้ เอาไปให้น้องของไว้
เอาไปให้น้องด้วยอันนึงลูก เออ
น้ำมนต์เอาไหมลูกน้ำมนต์ครับเอาไหมนี่เอาไหม
เฮ้ยน้ำมนต์บอกเฮ้ย
เอา
เอาของกินไหม
ช่วยอะไรครับ
มันเป็นอะไรอ่ะ
เฟรนช์ฟราย
เฟรนช์ฟรายเหรอเออเอาไว้ให้ต้นอ้อด้วยอันหนึ่ง
ผมว่า เล่นทุกอันผมเล่นเลยนะทุกอันนะผมเคยเล่นแล้ว
เขาอิ่มเขาพักก่อน ค่ะเดี๋ยวก่อน
ผมเคยเล่นทุกอันแล้วยกเว้นโซฟา
เนี่ย
เคยเล่นทุกอันแล้วอยู่เนี่ยยกเว้นโซฟาไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ยกเว้นโดนัท
โดนัทโดนัทโดนัทมันนั่งคนเดียว
โดนัทพี่มนต์เล่น
เออ
หมุนติ้วติ้วติ้วเลยเห็นดาวเลย
เหล่นล่องเบิ้งเหล่นล่องเบิ้งม้วน เมื่อนั้นกายุไม่ใช่ม้วนเลยม้วนไปเลย
ไปเลยเอา
เออ บ่ตก
เพราะว่าเขาพาหมุนอย่างเดียวเลย
หมุนติว บ่ต้องกินเบียร์ยาก
กินไม่ลง โลกหมุนเลยเห็นโลกหมุนเลย
บ้าครับผม
น้ำมนต์เอาไหมลูก ไหมเนี่ยเอาก่อน ไม่เอาไว้กิน
เนี่ยพ่อใหญ่
เยอะเลยตอนนั้นอ่ะเล่นโซฟา โหดเหี้ยมมากเลย
ไม่วันนั้นจะมีแก๊งผู้ใหญ่กับแก๊งเด็ก <laughs> แก๊งผู้หญิงกับแก๊งผู้ชาย
แก๊งผู้ชายเหรอ นิ่งไปเลย มีคนเป็นแผลด้วย
เออ
มือถลอกเลยอ่ะเกาะแน่นมาก แต่ผมรอดมาผมเกาะแล้วผมดึงขึ้นตลอดไม่ได้เกาะแล้วกดลงเกาะแล้วดึงขึ้น แต่แสบ แล้วก็แขนแบบล้ามาก โซฟาถ้าจะเล่นก็ต้องเอาไว้อันสุดท้ายแหละ เอาแรกนี่ไม่ได้น็อกเลย เล่นอันอื่น
ไปแล้วครับผมเด็กหน่อยลงน้ำแล้ว โอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับผมสวัสดีครับไปแล้วครับลงน้ำแล้ว ต้นอ้อก็ลงน้ำแล้ว